สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า น้องแองจี้ เด็กหญิงณัฐนันท์สุนทรสถาพร อายุ แปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียน มูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี เรือนวิวากาฬสินธุ์ ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลแต่งกายงาม รุ่นอายุ หกถึงสิบ ปีได้แก่ หมายเลขห้า น้องณัฐนันท์สุนทรสถาพรค่ะ
ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า หากหนูได้มีโอกาสแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี หนูจะแนะนำสถานที่ใด เพราะเหตุใด
เมืองแห่งดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบล น้องแองจี้จะพาทุกๆท่านมารู้จักจังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ คนทั่วไปมักจะเรียกชื่อสั้นๆว่าอุบล มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สอง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอันดับที่ห้าของประเทศไทย และมีประชากรมากเป็นลำดับที่สามในประเทศ นับเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน อาทิเช่น ภาพเขียนสีอุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องแองจี้จะแนะนำนะคะ คืออุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม สามารถรับชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ เป็นจุดแรกของประเทศไทยค่ะ และของฝากของดีของเมืองอุบล น้องแองจี้ขอแนะนำนะคะ คือผ้ากาบบัวค่ะ เป็นผ้าที่สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนน้องแองจี้ได้สวมใส่ในวันนี้ คือผ้ากาบบัว และหมูยอก๋วยจั๊บ และอีกมากมาย ถ้าจะให้น้องแองจี้เล่าบอกถึงสถานที่ท่องเที่ยว และของฝากของดีของเมืองอุบลนะคะ น้องแองจี้คงเล่าไม่จบแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้น้องแองจี้ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาในงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ให้รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยการแชะ โพสต์ แชร์ และเช็คอิน แค่นี้ทุกคนก็จะรู้จักจังหวัดอุบลราชธานีแล้วค่ะ เสน่ห์ไทยนั้นงามมารยาท เสน่ห์ชาติงามวัฒนธรรม ขอบพระคุณค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศหนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นอายุ หกถึงสิบ ปี ได้แก่หมายเลข เก้า ครับ เด็กหญิงเกวลินสังกเพศหรือน้องอิงฟ้าครับ นั่นหมายความว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหมายเลขห้า เด็กหญิงณัฐนันท์สุนทรสถาพรครับ